ถ้าเกิดว่าคุณมีระบบในการแจ้งเตือนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนสินค้าหมดอายุ แจ้งเตือนบริการ แจ้งเตือนสต็อกสินค้าที่ต่ำกว่าจำนวนที่กำหนด แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้เป็น line notify อยู่ อยากจะเปลี่ยนมาใช้เป็น Line Messaging API เนี่ยทำยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย line notify กำลังจะเลิกให้บริการแล้วในวันที่ 31 มีนาคมนี้ คุณมาถูกคลิปแล้วครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแจก template ครับที่เราเนี่ยสามารถเอาไปแจ้งเตือนบริการต่างๆของเรานะครับแจ้งเตือนในเรื่องของอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ แจ้งเตือนบริการแจ้งเตือนเกี่ยวกับสต็อกสินค้าต่ำกว่ากำหนดได้ทั้งหมด นอกจากนั้นในวันนี้เนี่ยผมมีระบบมาให้คร่าวๆด้วยนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับแต่งได้ แล้วก็สอน concept ด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะแจ้งเตือนอะไรต่อไปในอนาคตเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง รวมถึงสุดท้ายก็ยังมีในเรื่องของการอธิบายสคริปต์ครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับแต่งให้มันเหมาะกับระบบของเราเนี่ยเราสามารถปรับแต่งสคริปต์ในตรงไหนได้บ้างครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเหมือนเดิมครับ เปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วทำตามผมไปได้เลยครับ จริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ครับเราเคยมีทำ template เกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนส่งรายงานเข้าไปใน Line Messaging API แล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าคุณกำลังหาในเรื่องของรายงานอยู่เนี่ยคุณสามารถกดเข้าไปดูในคลิปที่แล้วได้ แต่ว่าคลิปในวันนี้ครับจะเป็นการแจ้งเตือนในลักษณะของบริการต่างๆ ที่จะเป็นมีความเป็น dynamic ครับบางครั้งเนี่ยก็จะมีจำนวนข้อมูลที่เราจะแจ้งเตือนเนี่ยมากกว่าในการที่ส่งเป็นรายงาน ถ้าเกิดว่าคุณหาบริการแบบนี้เนี่ยคุณมาถูกคลิปแล้วครับคุณก็สามารถกดลิงก์ที่ด้านล่างนะครับเพื่อทำการโหลด template เบื้องต้นนะครับที่จะมีทั้งโค้ดนะครับแล้วก็ระบบเบื้องต้นเนี่ยให้สามารถทำตามพร้อมกันกับผมไปได้ในคลิปนี้เลยครับกดที่ template เรียบร้อยนะครับก็จะพาทุกคนมาที่หน้านี้นะครับก็ให้เราทำการกดปุ่มทำสำเนาไปได้เลยครับหลังจากนั้นระบบก็จะพาคุณมาที่หน้านี้นะครับซึ่งระบบในวันนี้เนี่ยก็จะเหมือนในคลิปที่แล้วเลย จริงๆแล้วมันก็เป็น template ระบบสต็อกสินค้านะครับแบบที่เราเนี่ยสามารถดูรายงานสินค้าเคลื่อนไหวได้นั่นเองครับเราสามารถ ทำการใส่ข้อมูลขายนะครับอยู่ที่หน้า transaction ขาย แล้วก็ข้อมูลซื้อที่ transaction ซื้อนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่คุณจะมาใส่ข้อมูลเนี่ยจริงๆแล้วคุณควรจะมาใส่ข้อมูลชื่อสินค้าก่อนนะครับในหน้าชื่อสินค้าตรงนี้ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปใส่ครับว่ามีการซื้อขายยังไงได้บ้าง และข้อมูลทั้งหมดครับมันก็จะมาที่หน้ารายงานสินค้าคงเหลือนั่นเอง แล้วก็เราก็ยังสามารถดูจากหน้ารายงานสินค้าเคลื่อนไหวได้นะครับ อันนี้คือระบบที่ผมทำขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่ผมทำเพิ่มมาในคลิปในวันนี้ครับก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแจ้งเตือนครับสินค้าที่ต้องการเติมนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าหน้ารายงานสินค้าคงเหลือของผมเนี่ยมีเป็นแบบนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยทำการใส่ข้อมูลสถานะออกมาว่าเอ้ยจริงๆตอนนี้ครับมันมีสินค้าอยู่ 3 ตัวครับที่มันขึ้นสถานะควรเติมทันที ถ้าเกิดว่าเราอยากจะส่งเจ้าสินค้า 3 ตัวนี้เนี่ยเข้าไปยัง Line ของเราเนี่ยมันมีวิธียังไงบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เราใช้ Line Notify เนี่ยก็สามารถทำได้ปกติ แต่ว่าในวันนี้ครับเราจะต้องเปลี่ยนโค้ดยังไงบ้าง วันนี้ผมก็จะมีสคริปต์ฟรีที่ผมเขียนมาให้แล้วนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย ซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายมากๆครับก็คือให้เราสร้างหน้าขึ้นมาใหม่หน้าหนึ่งนะครับ อย่างผมเนี่ยสร้างขึ้นมาว่า แจ้งเตือนสินค้าที่ต้องเติมนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราใช้สูตร Query ครับ โดยสูตร Query เนี่ยผมมีทำคลิปไว้แล้วว่าวิธีการใช้สูตร Query เนี่ยใช้ยังไงนะครับ ทุกคนสามารถกดลิงก์ที่ด้านบนเพื่อไปดูวิธีการใช้งานสูตร Query แบบเจาะลึกได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอาจจะไม่มีเวลาเยอะแล้วคิดว่าคุณพอมี basic อยู่แล้วเนี่ยวันนี้ผมจะมีอธิบายคร่าวๆนะครับ ซึ่งสูตร Query ครับง่ายๆเลยครับก็คือให้เราเนี่ยทำการใส่ตัวแปรทั้งสิ้น 3 ตัวนะครับ โดยตัวแรกครับเขาจะให้เราเลือกช่วงก่อนว่าข้อมูลที่เราจะดึงมาเนี่ยเราจะดึงมาจากส่วนไหนนะครับ อย่างที่นี้ครับผมก็ใส่เป็นดึงมาจากหน้ารายงานสินค้าคงเหลือนะครับ จากคอลัมน์ A ถึง D ถ้าเกิดว่าเรามาดูครับจากคอลัมน์ A ถึง D ก็คือจากนี้ถึงนี้นั่นเองครับ หลังจากนั้นครับให้เราใส่สูตรที่ชื่อว่าสูตร select นะครับ โดยสูตร select ครับให้เราเลือกครับว่าเราจะดึงข้อมูลอะไรบ้างที่เราจะไปแจ้งเตือนนะครับ โดยในที่นี้ผมดึงแค่คอลัมน์ A B และก็ C นะครับ A ก็คือชื่อสินค้าครับ เราอยากรู้ว่าชื่อสินค้าไหนที่มันอยากจะเติม B ครับเราอยากรู้ว่าสินค้าชิ้นนั้นที่เราโดนแจ้งเตือนว่าต้องเติมแล้วเนี่ยตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ และสุดท้ายครับขั้นต่ำของมันที่เราตั้งไว้เนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันห่างจากขั้นต่ำเยอะเลย เราควรจะรีบเติมตัวไหนก่อนนั่นเอง หลังจากที่เราเลือกได้ครับว่าเราจะดึงข้อมูลจากคอลัมน์ไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องใส่ condition ครับว่าเฮ้ยข้อมูลที่เราจะดึงมาเนี่ยเราอยากจะดึงเฉพาะคอลัมน์ไหนนะโดยในที่นี้ครับเราสามารถใส่คำว่า where ได้นะครับ และก็ใส่ condition ต่อหลังได้เลย อย่างในที่นี้ครับผมจะเลือกเฉพาะกรณีที่คอลัมน์ D เนี่ยมันขึ้นว่าควรเติมทันทีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราจะใส่คำว่าควรเติมทันทีเนี่ยมันเป็นข้อความนะครับ เราควรจะมีฟันหนู 1 อันนะครับ เป็น single quote เนี่ยคุมไว้นะครับ เพื่อเป็นการระบุบอกกับสูตร query ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็น text นะ ให้ทำการดึงข้อมูลในคอลัมน์ D ที่มันเป็น text ที่มีคำว่าควรเติมทันทีมานะครับ และเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้คำว่าโอเคนะครับ คุณก็เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเป็นโอเคนะครับ แบบนี้ครับเราก็จะได้รายการสินค้าเฉพาะที่มันโอเคแล้วขึ้นมานั่นเองครับ แต่ในที่นี้ครับเราไม่ต้องการครับ เราต้องการเฉพาะสิ่งที่มันควรเติมทันทีนะครับเราก็พิมพ์แบบนี้เข้าไปนะครับ กลายเป็นว่าเราก็จะได้ข้อมูลเนี่ยที่เราต้องการที่จะส่งไปที่ Line ของเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ ถ้าเราอยากจะส่งข้อมูลอะไรออกไปนะครับ เราควรที่จะต้องจัดหน้ารายงานเนี่ยให้เป็นลักษณะแบบนี้ก่อน ก็คือมีชื่อสินค้านะครับ แล้วก็มีคอลัมน์ที่บ่งบอกสถานะของมัน แล้วหลังจากนั้นครับก็ให้เราทำการใช้สูตร Query นะครับ ดึงมาไว้พักก่อนที่หน้าหน้าหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเขียนสคริปต์เนี่ยเพื่อทำการดึงข้อมูลจากหน้าหน้านี้เนี่ยไปยัง Line ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องมีหน้าหน้านี้นั่นเองครับที่ทำการพักข้อมูลก่อนที่เราจะส่งไปที่ Line ซึ่งแน่นอนครับพอคุณรู้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถใช้คอนเซปต์เดียวนี้เนี่ยกับเรื่องอื่น ๆ ได้ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมทำมาเพิ่มเติมครับก็มีเรื่องของข้อมูลสินค้าหมดอายุ ซึ่งผมต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นเพียงข้อมูลตัวอย่างนะครับ ไม่ได้มีระบบในการทำเรื่องของข้อมูลสินค้าหมดอายุใน template ตัวนี้ แต่ว่าผมทำขึ้นมาเพิ่มเติมเพื่อที่ผมจะแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถใช้เทคนิคแบบนี้ในการดึงข้อมูลได้นะครับ จริง ๆ แล้วผมมีทำเรื่องของ template สินค้าหมดอายุอยู่ คุณก็สามารถเอาคอนเซปต์แบบนี้ไปปลักกับ template ตัวนั้นได้เลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างไว้ให้ทุกคนลองโหลดแล้วก็ลองปรับใช้ดูนะครับ ในกรณีที่ผมมีระบบสินค้าที่มันหมดอายุนะครับ ผมก็มีชื่อสินค้า ผมมีชื่อล็อตครับ ผมมีวันหมดอายุ แล้วผมก็เอามาคำนวณว่าอีกกี่วันมันจะหมดอายุ ผมก็ทำการเขียนสูตร if ขึ้นมาครับว่าถ้าเกิดว่าวันจำนวนวันที่จะหมดอายุเนี่ยถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า 30 วันครับผมจะให้ขึ้นว่าใกล้หมดอายุ แล้วถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า0ครับผมจะให้มันขึ้นว่าหมดอายุแล้วเป็นต้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ครับผมต้องการที่จะแจ้งเตือนว่าอะไรที่มันใกล้หมดอายุแล้วเนี่ยให้มันเตือนเข้ามาใน Line หน่อย เพราะว่าผมจะได้เอาไปทำการจัดโปรโมชั่นไปเลาะสต็อก หรือทำอะไรอย่างอื่นที่ทำให้เราเนี่ยไม่เสียหายนั่นเองนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับ จากคอนเซปต์เมื่อกี้เราก็สร้างมาเป็นหน้าหน้าหนึ่งครับที่ชื่อว่าแจ้งเตือนสินค้าหมดอายุนะครับ แล้วผมก็ทำการใช้สูตร query เหมือนเดิมเลยครับ คราวนี้เราก็ดึงจากหน้าข้อมูลสินค้าหมดอายุนะครับจากคอลัมน์ A ถึง E แบบนี้เลย ผมก็ทำการเลือกครับ ผมเลือกเป็นชื่อสินค้าครับ ผมเลือกเป็นชื่อล็อตสินค้า วันที่จะหมดอายุ แล้วก็จำนวนวันครับที่ก่อนที่จะหมดอายุนั่นเอง และผมก็เลือกที่เฉพาะ condition ครับ มันไม่เท่ากับโอเคครับ condition ไม่เท่ากับโอเคก็คือผมอยากรู้ว่ามันมีสินค้าไหนที่ใกล้หมดอายุแล้ว แล้วก็หมดอายุแล้วนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับผมให้มันเรียงตามคอลัมน์ C นะครับก็คือวันที่หมดอายุนั่นเอง เอาวันที่ไกลจากวันนี้ที่สุดเนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับ ผมก็จะเห็นได้เลยครับว่ามีสินค้าชื่ออะไรล็อตไหนนะครับที่มันหมดอายุไปแล้ว ไล่เรียงลงมาจนถึงวันที่มีวันหมดอายุเนี่ยนานที่สุด แต่ว่ายังอยู่ภายใน 30 วันนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้หน้านี้ขึ้นมาครับ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยครับ เราก็จะเขียนสคริปต์แล้วก็ส่งไปยัง Line นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของสคริปต์ต่อไปนะ แต่สุดท้ายครับผมมายกเคสอีกเคสหนึ่งซึ่งในคลิปของเราเนี่ยก็เคยทำไว้เหมือนกันก็คือเรื่องของการให้บริการครับ ผมเคยมีคลิปเรื่องของการเตือนบริการอยู่ในช่องนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมยกตัวอย่างเป็น ถ้าเกิดว่าเราให้บริการเกี่ยวกับร้านแอร์นะครับ โดยเช่นเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลประมาณนี้ครับ สมมติเรามีการให้บริการครับ เช่นเราให้บริการลูกค้าคนไหนนะครับ วันที่เท่าไหร่ แล้วเราให้บริการอะไรไป เราสามารถที่จะใส่วันแจ้งเตือนได้อีก เช่น วันแจ้งเตือนเนี่ยก็คือวันที่เราอาจจะโทรไปเพื่อสอบถามความพึงพอใจนะครับ หรืออาจจะโทรไปเพื่อเช็คว่าเขาต้องได้รับบริการอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ อย่างเช่น ผมอาจจะเตือนในอีก 4 วันข้างหน้านะครับ ว่าเอ้ยเราควรจะต้องโทรไปหาคุณคนนี้ แล้วมันก็จะขึ้นวันแจ้งเตือนมาแบบนี้ครับ วิธีการก็คือแค่เอาวันที่เราต้องการที่จะเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาบวกกับวันที่ให้บริการล่าสุด เราก็จะได้วันที่ต้องแจ้งเตือนอีกครั้งขึ้นมานะครับสมมุติถ้าเกิดว่าเรามีระบบบริการแบบง่าย ๆ แบบนี้นะครับ แล้วเราต้องการที่จะแจ้งเตือนข้อมูลที่เราจะต้องโทรไปหาลูกค้าเนี่ยในวันนี้ครับวิธีการเนี่ยก็ง่ายมากๆใช้เหมือนเดิมเลยครับก็คือเราสร้างหน้าใหม่ขึ้นมาครับก็คือหน้าแจ้งเตือนบริการนะครับและในหน้านี้ครับเราก็ใส่สูตร query เหมือนเดิมครับคราวนี้เราก็เลือกข้อมูลตั้งแต่ A ถึง E ครับแล้วเราก็เลือกครับว่าเราอยากจะได้คอลัมน์ไหนบ้างในที่นี้ผมก็อยากได้ชื่อครับบริการที่เราเพิ่งให้ไปล่าสุดนะครับแล้วก็วันที่ที่เราต้องการที่จะให้บริการเขาอีกครั้งนะซึ่งก็คือวันนี้นั่นเองครับซึ่งในที่นี้ครับผมก็อยากให้คอลัมน์ E ครับนั่นก็คือคอลัมน์ที่ต้องเตือนบริการอีกครั้งเนี่ย มันเท่ากับวันที่วันนี้นั่นเองครับวันเท่ากับวันที่วันนี้เนี่ยเราสามารถใส่สูตรแบบนี้เข้าไปได้นะครับ และในที่นี้ครับเราก็จะได้เฉพาะการเตือนบริการที่มันลงในวันนี้ครับ ซึ่งคุณสามารถนำเอาคอนเซปต์ในเรื่องการเตือนบริการแบบนี้ไปใช้กับเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับ เช่นเรื่องของการแจ้งเตือนที่เราจะต้องโทรไปติดตามความพึงพอใจกับลูกค้านะครับ เรื่องของการที่จะต้องโทรไปเพื่อติดตามว่าลูกค้าได้รับของหรือยังนะครับ หรือการแจ้งเตือนว่าเราจะต้องโทรไปเพื่อถามลูกค้าว่าเฮ้ยที่เราให้บริการไปเนี่ยมันครบรอบให้บริการแล้ว เราขอเข้าไปบริการอีกครั้งเนี่ยได้ไหม เราสามารถใช้กับประโยชน์ประมาณนี้ได้เลยนะครับอ่ะแน่นอนครับ ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาเตรียมไว้ในชีตที่เตรียมจะแจ้งเตือนแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปครับ เราจะมาส่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเข้าไปยัง Line ของเรากันครับ ในการส่งแจ้งเตือนเข้า Line นะครับ ผมก็ได้มีการเตรียมสคริปต์ให้กับทุกคนแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดที่ส่วนขยาย แล้วก็กดที่แอปสคริปต์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าสคริปต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดฟังก์ชันทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายฟังก์ชันให้ทุกคนฟังนะครับว่า ในที่นี้ผมมีฟังก์ชันอะไรแล้วมันใช้งานยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นครับ ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนครับ โดยอันดับแรกครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวแปรข้างบนทั้งหมดก่อนนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวแปรนั่นเอง โดยตัวแปรแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า sheet ID นะครับ ตัวแปร sheet ID เนี่ยเราสามารถดึงมาจาก URL หรือลิงก์ของชีตที่เราต้องการที่จะส่งแจ้งเตือนได้นะครับ โดยให้เราทำการ Copy ตั้งแต่หลัง d backslash ตรงนี้ครับ ยาวลงไปจนถึงก่อน backslash edit ตรงนี้นะ แล้วก็กด Ctrl C ได้เลย แล้วก็เอามาวางที่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยไปทำการดึง access token มานะครับ โดย channel access token เนี่ยเราจะต้องทำการดึงจาก developer.line.biz นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีตัว Line OA ที่เราจะมาแจ้งเตือนเลยเนี่ย ผมก็แนะนำให้เราไปสร้าง Line OA ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนสร้าง Line OA แบบง่ายๆก่อนนะ โดยวิธีการสร้าง Line OA นะครับ ให้เราไปที่ developer.line.biz ก่อนนะครับ แล้วให้ทำการล็อกอินที่ Account ของเราได้เลย หลังจากกดล็อกอินมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยสร้าง Line OA มาก่อนเนี่ย ผมแนะนำให้คุณสร้างเป็น provider ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กดสร้าง provider ขึ้นเลย แล้วเราก็ตั้งชื่อ provider ของเรานะครับ provider ก็เหมือนเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บ Line bot ต่างๆเนี่ยไว้ในนี้นะครับ เราก็สร้างขึ้นมาเลย หลังจากนั้นก็กด create a messaging API channel นะครับ ซึ่งในที่นี้เขาจะบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้าง messaging API เนี่ย คุณจำเป็นที่ต้องไปสร้าง Line OA ก่อนนะครับ ก็ให้กดปุ่มนี้ครับ เพื่อไปสร้าง Line Official Account นะครับ หรือ Line OA นั่นเอง มันก็จะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งนะแล้วเราก็ตั้งชื่อได้เลยครับผมตั้งชื่อว่าน้องเลขาแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลที่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ข้อมูลครับ เฉพาะที่มีจุดสีเขียวนะครับ หลังจากนั้นก็กดตกลงได้เลยเป็นอันเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อยก็ให้ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วไปที่กดไปที่หน้าจอ Manager ครับ แล้วก็กดยอมรับไปเลยหลังจากนั้นระบบจะพามาที่หน้าน้องเลขาแจ้งเตือนของเราแล้วนะครับ มาที่หน้า Response Setting นะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าเราอยากจะทำการแชทกับคนอื่นหรือเปล่านะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะไม่ได้แชทกับคนอื่น ผมก็จะปิดไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแชทได้นะครับ คุณก็ให้เปิดตรงนี้ไว้ ส่วนตรงนี้จะเป็น greeting message นะครับ เวลาที่มีคน add Line bot ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีข้อความส่งต้อนรับถูกไหมครับ คุณสามารถปรับแต่งได้ที่ตรงนี้เลย แต่สิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือส่วนของ Webhook นั่นเองครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ Messaging API Setting นะครับ แล้วก็ทำการกด Enable Messaging API ได้เลย แล้วก็ทำการเลือก provider ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด agree แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะต้องเอา webhook เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนมา Copy เว็บไซต์ที่ชื่อว่า webhook.site อันนี้ไปได้เลยครับ แล้วก็ทำการเปิด webhook.site ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากเปิด webhook.site ขึ้นมานะครับ เราจะได้ตัว unique URL ขึ้นมาข้างบนนี้ครับ ให้เรากดทีนึงเพื่อทำการ copy นะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้า webhook ครับ ให้เราเอา webhook เมื่อกี้ที่เรา copy มาเนี่ยมาวางตรงนี้แล้วกด save ไปได้เลยครับ แค่นี้ครับตัว messaging API ของเราเนี่ยก็จะผูกกับ webhook แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้กลับมาที่ response setting อีกทีนึงครับ ตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องติ๊กเปิด webhook ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ add Line OA ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยให้ทุกคนกลับมาที่ Line Developer ของเรานะครับ ไปที่ provider เมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราจะเห็นน้องเลขาแจ้งเตือนของเราเนี่ยมาโผล่อยู่ตรงนี้แล้ว ก็ให้ทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ เราจะเห็น ID ของเขาแล้วก็ QR code นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถ add ผ่านตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น ID ที่สร้างน้องขึ้นมาเนี่ย มันจะ add ให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองทักน้องไปผ่าน Line ดูนะแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่หน้า webhook ของเรานะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีข้อความเข้านะครับที่ชื่อว่า hi และก็ให้สังเกตตรงนี้ครับที่ชื่อว่า user ID นะครับทำการ copy ไว้ครับทำการกด copy แล้วมาที่หน้าสคริปต์ของเรา แล้วทำการเอา user ID มาวางตรงนี้นั่นเองครับ และสุดท้ายครับสิ่งที่เราต้องหาเนี่ยก็คือ access token นะครับ ก็ให้เรากลับมาที่หน้า Line Developer ตรงนี้ครับ ลงมาข้างล่างสุดจะขึ้นว่า Channel Access Token นะครับ ก็ให้ทำการกด issue ได้เลย แล้วก็ทำการกด copy ตรงนี้ครับ แล้วก็มาวางไว้ในสคริปต์ของเราที่นี่เป็นอันเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถ invite น้องบอทเนี่ยเข้าไปยัง Line Group Chat ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ส่งข้อความจาก Line Group เราก็ได้ Group ID อันนี้มานั่นเองครับ ซึ่งการจะให้น้องบอทเนี่ยจอยกลุ่มได้นะครับ ให้ทุกคนมาที่หลังบ้าน Line OA ของเรานะครับ กดที่ Account Setting นะครับ แล้วลงมาตรงนี้ครับ Group and Multi Person Chat ครับ ให้กด Allow Account to join Group and Multi Person Chat ก็จะทำให้น้องบอทของเราเนี่ยสามารถเข้าไปจอยในกลุ่มต่างๆ ได้ แต่ว่ากลุ่มต่างๆนั้นครับจะสามารถจอยได้แค่ Line OA Account แค่ 1 อันเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากลุ่มที่เราอยากจะให้น้องบอทตัวนี้ของเราเข้าไปจอยเนี่ยเขามี Line OA อยู่แล้ว เราจำเป็นที่จะต้องทำการคลิกน้องคนนั้นออกก่อนนะครับ เพื่อเอาน้องใหม่น้องเลขาของเราเนี่ยเข้าไปนั่นเอง เป็นอันเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราทำการแก้ไขข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับผมจะทำการแจ้งเตือนครับ โดยวิธีการแจ้งเตือนของผมเนี่ยผมได้สร้างฟังก์ชันไว้ 3 อันนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า send stock alert นะครับ ฟังก์ชัน send stock expire alert และก็ฟังก์ชัน send service alert โดยฟังก์ชัน send stock alert นะครับจะเป็นฟังก์ชันที่ผมตั้งใจจะทำการส่งข้อมูลในหน้านี้ครับก็คือแจ้งเตือนสินค้าต้องเติมเนี่ยไปยัง Line ของเรานะครับ โดยเราเนี่ยสามารถทำการเลือกตรงนี้ครับ send stock alert นะครับแล้วก็กดเรียกใช้ไปได้เลย และการเรียกใช้ครั้งแรกนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้สิทธิ์ก่อนนะครับ ให้ทุกคนกดตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ เลือก Account ของเรา เลือกขั้นสูงครับ แล้วตรงนี้ให้เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดดำเนินการได้เลย เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะบอกว่าเขาเนี่ยส่งข้อมูลอะไรไปที่ Line เราบ้าง ซึ่งก็คือข้อมูลนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Line นะกดดูที่ Line เนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่ามันขึ้นว่าสินค้าต้องเตือนประจำวัน แล้วก็ขึ้นวันนี้มานะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรบ้างเนี่ยผมจะไปเปิดที่หน้า Google Sheet ของผมนะครับ จะสังเกตได้เลยว่ามันเป็นตัวเดียวกันเลยครับ โดยผมเนี่ยตั้งขึ้นมาครับให้มันบอกชื่อสินค้าก่อนนะครับ แล้วก็เว้นด้วยสินค้าคงเหลือ แล้วก็จำนวนขั้นต่ำแบบนี้เลยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สามารถส่งข้อมูลแจ้งเตือนเข้าไปใน Line ของเราได้ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแจ้งเตือนหน้าอื่นๆนะครับ เราก็สามารถเรียกสคริปต์ในหน้านั้นๆได้เลยครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมอยากจะแจ้งเตือนข้อมูลสินค้าหมดอายุนะครับ ก็คือหน้านี้แจ้งเตือนสินค้าหมดอายุนะครับ ผมก็ใช้เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า send stock expire นะครับก็คือจะเป็นสคริปต์อันนี้นั่นเอง แล้วเราก็กดเรียกใช้เลยมันก็จะบอกว่าเขาส่งข้อมูลอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับน้อง Line ของเรานะครับ จะสังเกตได้เลยว่าเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้เทคนิคเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเราจะส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็เว้นด้วยตัว colon แบบนี้นะครับทำให้เราสามารถดูข้อมูลเป็นคอลัมน์คอลัมน์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แค่นี้ครับเราก็จะรู้ว่าสินค้าอะไรนะที่ใกล้จะหมดอายุบ้าง แล้วมันมาจากล็อตอะไร แล้วตอนนี้เราเหลือเวลาอีกกี่วัน หรือว่าจริงๆแล้วมันหมดอายุไปแล้วนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือเรื่องของการแจ้งเตือนบริการครับ วันนี้เราจะต้องไปโทรติดต่อลูกค้าคนไหนบ้าง หรือต้องไปให้บริการกับลูกค้าคนไหนบ้างนะครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า send service alert นะครับเดี๋ยวผมจะลองรันให้ทุกคนดู แค่นี้ครับเราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือคุณเหมียวครับต้องไปเปลี่ยนน้ำยาวันที่เท่าไหร่นะครับ คุณใจครับต้องไปซ่อมไฟฟ้าวันที่เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราสามารถใช้ในการเรียกและส่งข้อมูลเข้า Line ของเรานะครับ ใน part ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีระบบของเราอยู่แล้ว แล้วอยากจะเอาสคริปต์ของผมไปใช้เนี่ยมันมีวิธีในการปรับแต่งยังไงบ้าง ผมเนี่ย modify มาให้สามารถปรับแต่งได้ง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแสดงให้กับทุกคนดูครับว่าเราสามารถทำยังไงได้บ้างใน part ต่อไปครับ Part นี้ครับผมจะมาอธิบายสคริปต์คร่าวๆนะครับแล้วก็มาสอนทุกคนในการ modify สคริปต์คร่าวๆว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลที่แตกต่างไปครับเราสามารถส่งข้อมูลยังไงได้บ้างครับสมมุติในระบบของผมเนี่ยมีอีกชีตหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วชีตนี้เนี่ยผมก็ทำการดึง query มาตามที่ผมต้องการเหมือนที่ผมบอกไว้ในคอนเซปต์ใน part ก่อนว่าถ้าเราอยากได้ข้อมูลอะไรนะให้เราจัดเรียงมาไว้ในหน้าหน้าหนึ่งนะครับสมมุติผมเป็นแจ้งเตือนทดสอบแล้วกันนะครับผมก็สร้างเป็นหน้าหน้านี้มาทำการเปลี่ยนสีให้ทุกคนมองง่ายนะครับเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับเป็นหน้าที่เราจะทดสอบสมมุติคอลัมน์ที่ผมจะส่งไปเนี่ยมีอยู่3คอลัมน์นะครับสมมุติผมอยากจะส่งชื่อคนแล้วกันนะครับมีชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นแจ้งเตือนคนที่มาสายในวันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยอันนี้เป็นการทดสอบให้ทุกคนดูว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างหน้าขึ้นมาใหม่แล้วเราอยากจะส่งไปเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนะครับสมมติผมอยากจะส่งข้อมูลแบบนี้ครับก็คือเป็นข้อมูลของคนที่สมมติมาสายแล้วกันนะครับแล้วข้อมูลนี้เนี่ยตอนนี้มันเก็บอยู่ในหน้าแจ้งเตือนทดสอบนะและข้อมูลนี้ก็มีทั้งหมด3คอลัมน์วิธีการครับก็คือให้เราไปที่สคริปต์ของเราครับแล้วก็ทำการเพิ่มตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่งครับโดยวิธีการเพิ่มตัวแปรเนี่ยเราจะประกาศคำว่า var นะครับย่อมาจาก variable ที่แปลว่าตัวแปรนั่นเองผมก็อาจจะใช้คำว่า ss แล้วตรงนี้ก็ตามด้วยชื่ออะไรก็ได้นะครับ โดยข้างหลังครับให้เราทำการ copy ชื่อชีตนี้ครับก็คือชื่อแจ้งเตือนทดสอบนะครับมาวางตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ชื่อชีตมาแล้วนะครับหลังจากนั้นครับให้เราทำการ copy ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็น send stock alert อันเนี้ยมาก็ได้นะครับแล้วเราก็ตั้งชื่อเลยครับ ผมตั้งชื่อว่า send order แบบนี้แล้วกันนะครับ และสิ่งที่ต้องปรับต่อไปเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ send stock alert ครับเราจะทำการเปิดข้อมูลชีตมาก่อนเพราะฉะนั้นครับในที่นี้เราก็ต้องให้มันเปิดข้อมูลชีตที่เราตั้งชื่อว่าแจ้งเตือนทดสอบนั่นเองครับผมก็ตัวแปรที่ชื่อว่า ss other เนี่ยมาใส่ตรงนี้ครับตอนนี้เราก็ทำการเปิดข้อมูลชีตของเราได้แล้วนะครับหลังจากนั้นครับสิ่งที่เราต้องแก้ต่อไปก็คือตรงนี้ครับโดยตอนนี้ครับผมจะดึงข้อมูลจากเซลล์ A2 นะครับถึงคอลัมน์ C เซลล์ A2 ถึงคอลัมน์ C ก็คือตรงนี้ครับยาวลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ครับมันดึงถูกต้องแล้วนะครับแต่ในกรณีที่คุณมีคอลัมน์มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เนี่ยคุณสามารถทำการปรับตัว C ข้างหลังเนี่ยได้เลยนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าข้อมูลของคุณเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นที่ A2 คุณก็สามารถปรับแต่งที่ตัวหน้าแบบนี้ได้เลยแต่ในกรณีนี้มันถูกต้องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้แก้อะไรในที่นี้สิ่งที่ต้องแก้ต่อมาครับก็คือ header ครับคอลัมน์ตรงนี้ครับปกติเวลาเราแจ้งเตือนไปที่ Line ของเรานะครับเราอยากจะให้มันขึ้นข้างบนแจ้งเตือนว่าอะไรเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นผมอยากจะให้มันขึ้นเป็น subject ว่า แจ้งเตือนคนมาสายประจำวันนะครับแล้วผมก็ทำการเคาะเว้น1ครั้งแล้วก็ทำการใส่เป็นวันวันนี้นะครับอันนี้คือสูตรสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้วันที่นะครับคุณก็สามารถลบทิ้งไปได้แบบนี้เลยนะครับเอาบวกไปด้วย1อันนะ หลังจากนั้นครับผมจะให้มันทำการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับขึ้นบรรทัดใหม่ 2 ทีนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่เราอยากจะส่งไปนั่นเอง ในที่นี้ก็คือแบบนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนฟังก์ชันของเราแล้วนะครับ เราทำการเซฟ1ทีครับ เลือกฟังก์ชัน send after นะครับ แล้วก็กดเรียกใช้ไปได้เลย เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูที่ Line ของผมนะครับ นี่เอามาเทียบกับชีตนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลในการแจ้งเตือนของเราแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะดึงข้อมูลจากชีตไหนนะครับ เราอยากจะให้มันขึ้นข้อมูลheader แบบไหน แล้วสุดท้ายเนี่ยระบบก็จะทำการดึงข้อมูลที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมาให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ ทุกคนก็น่าจะพอเห็นว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปปรับใช้กับระบบในองค์กรของเราเนี่ย เราสามารถปรับแต่งโค้ดตรงไหนได้บ้าง อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะส่งไปเป็นลักษณะของกลุ่มเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยน user ID ของเราเนี่ยให้เป็นชื่อของ Group ID แทนนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยผมมีการบอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งคลิปนี้ไว้ในลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกันครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการสร้าง trigger นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ cover ในเรื่องของการสร้าง trigger หรือการตั้งเวลาเพื่อส่งเนี่ยในคลิปนี้ เนื่องจากผมมีการพูดไปในคลิปก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนถ้าเกิดว่าอยากรู้ในเรื่องของการส่ง trigger เนี่ยก็สามารถทำการกดคลิปก่อนหน้าครับ แล้วก็เลื่อนไทม์ไลน์ไปในส่วนของเรื่องของการตั้ง trigger ผมมีการแบ่งในเรื่องของไทม์ไลน์ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องเริ่มต้นดูใหม่ตั้งแต่ต้นก็สามารถที่จะรู้วิธีในการตั้ง trigger ได้เช่นเดียวกันครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ามีใครทำตาม แล้วมีการติดตรงไหนครับ ปรับสคริปต์ไปปรับสคริปต์มาแล้ว error นะครับ ทุกคนก็สามารถหลังไมค์ครับ แล้วก็ทำการส่ง log error เนี่ยมาให้ผมช่วยดูได้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะครบถ้วนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ